ห้องเขาผู้ชมห้องของเขา
ค่ะ
เป็นไรครับ
แต่ต้องลงมาเกิดที่ในในโซนของน้อง
ส่วนส่วนมากข้างล่างเป็นหมาวิ่งค่ะน้องจะนั่งอยู่ข้างบน
ไม่ตายแล้ว
เราจะมารับน้องมิวไปเวทีทีเวทีทีทอง
เห็นไหมเจอเห็นไหมเห็นไหมคุณเจอคนหล่อคุณสะดุดอึกอักคุณมีคุณมีพิรุธ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร
บ้าหนูมีพี่รู้ตรงไหนคุณแม่หนูไม่มี อันนี้ห้องนอนน้องมิวเหรอ
ไม่จะเป็นห้องรับแขก
ห้องรับแขกแต่มีเตียง ห้องรับแขกแต่มีเตียงเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับน้องแป๊บนึง
ก็ถ้าสมมติว่าถ้ามีแขกมาก็ให้เขานอนห้องเนี้ย
อื
แบบเพื่อน
ส่วนใหญ่แขก
ม
อะไร
แขกก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนของเรา
ใช่ใช่
เดี๋ยวแขกที่จะได้มานอนเพื่อนเราเดี๋ยวแขกไม่เป็นเพื่อนเราได้เป็นแขกหรือเพื่อนใคร
อาจจะเป็นเพื่อนคุณ
หล่อนก็ถามแปลกนี่ก็ซี
อาจจะเป็นเพื่อนคุณแม่อะไรอย่างนี้
นี่หล่อนก็เป็นพิธีกรซีซัวถามไปเรื่อย
แล้วตอนนี้นะครับพี่อ้วนเราบุกมาถึงบ้านของน้องมิว รู้ไหมว่ามิวไหน
น้องมิวไง
มิวนิษฐา
ไม่ใช่คนละมิว
คนละมิว
น้องมิวเนี่ยล่าสุดเพิ่งมีงาน
โทษนะฮะนี่คือรายการไม้เพชรตัดเพชรหรือเปล่า
เรา tie-in เพชรตัดเพชรทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นถึงสองทุ่มติดตามกันแต่วันนี้เราไม่ได้มายุ่งกับเพชร
เราไม่ได้มาไม้ทองคำแต่อย่างใด
ไม่ได้มามาทองคำแต่อย่างใดเราหาน้องมิวเพราะว่าเราจะรับเขาไปเวทีทอง สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
อันนี้คุณแม่ของน้องมิวนะคะสวัสดีค่ะ
เราสวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับ
แม้แต่หมายังไม่เป็นมิตรนะคะ
น้องไม่ วันนี้มารับน้องมิวครับคุณแม่รับไปรายการเวทีทองนี้ต้องขออนุญาตไปไปรอรับด้านในนิดนึงให้คุณแม่พาชม
ค่ะ ได้ได้ได้เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราไปรอน้องมิวข้างในห้องรับแขก
ก่อนน้องออกจากบ้านไปทำงานน้องจะต้องทำกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษบ้างคุณแม่
ก็ถ้าก่อนก็ห้องพระค่ะต้องกราบใช่
ห้องพระก่อน ต้องกราบ
ต้อง
ต้องกราบ
พระก่อน
ไหว้พระก่อน
ใช่ต้องไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อน ไหว้เสร็จแล้วทำไมต่อคุณแม่ทานข้าวอาหารอะไรที่เป็นอาหารเช้าที่น้อง
ทานข้าวใช่ ไม่ค่ะเพราะอาหารเขาทานมังนะคะตอนเช้าตอนเที่ยงก็ถึงจะทานเนื้อสัตว์ก็จะเป็น
ชื่นชอบ
อ๋อ
นมอ่าเป็นนม
ทานมังสวิรัติก่อนออกจากบ้านเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ถึงห้าสิบสอง
อันนี้ห้องอะไรครับอันนี้คือคือถือว่าห้อง
อันนี้ของเนี่ยของของเขาเลยค่ะประมาณค่ะใช่
อ๋อนี่ห้องของเขา
ห้องเขาผู้ชมห้องของเขา
ค่ะ
เป็นไรครับ
แต่ต้องลงมาเกิดที่ในในโซนของน้อง
ส่วนส่วนมากข้างล่างเป็นหมาวิ่งค่ะน้องจะนั่งอยู่ข้างบน
ไม่ตายแล้ว เวทีทองมารับแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โห
สวัสดีครับมารับ
มารับถึงนี่เลยเหรอ
มารับถึงนี่เวทีทองแทนแทนแทน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เราจะมารับน้องมิวไปเวทีทีเวทีทีทอง
เห็นไหมเจอเห็นไหมเห็นไหมคุณเจอคนหล่อคุณสะดุดอึกอักคุณมีคุณมีพิรุธ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร
บ้าหนูมีพี่รู้ตรงไหนคุณแม่หนูไม่มี
ต้องสวัสดีเป็นทางการขออนุญาตขออนุญาตบุกบ้านน้องมิว
สวัสดีค่ะ น้องมิว
ได้เลยครับผม
นะคะก็ต้องแบบทักทายแบบฝรั่งเพราะหนูโตจาก
ยังไงครับไม่ได้ไม่ได้มือหล่อนสกปรกสกปี้
ก่อนที่จะไปอ่านรายการที่ workpoint รายการเวทีทีทองเวทีทีทอง
ไปที่ที่ทอง
เห็นไหมเห็นไหมคุณเลิกลากคุณ
เวทีทอง
เลย
เลิกลากคุณเลิกลาก
คุณเลิกลากมากคุณไป
ก็เลยอยากอยากรู้ว่าก่อนที่จะออกจากบ้านในแต่ละครั้ง
อ่าเห็นคุณแม่
อ่า
เห็นคุณแม่เล่าว่าต้องไหว้พระกราบพระด้วยใช่ป่ะ
ต้องไหว้พระก่อน
ใช่จะมีห้องพระใหญ่อยู่ข้างบนครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ก็เวลา
อืม
ก่อนจะไปไหนก็จะไปกราบพระก่อน
อื
อืม
ม
ใช่
นอกเหนือจากนั้นมีอะไรบ้างคะแบบก่อนที่จะออกจากบ้านอย่างเช่น เขาเรียกอะไรนะเมนูโปรด
นี่ไงเราลื้อเรารื้อ
อ๋อก็จะมีผลมงผลไม้ข้างล่างก็จะเป็นแบบ
นี่เรารื้อตู้เย็นบ้านเขาเนี่ยเป็นไงล่ะ
กินมังก็อาจจะกินแค่ผักผลไม้
ใช่กินขนมปังนม
แต่พี่ตื่นมาพี่กินหมูเลยนะ
<laughs> ผมต้องบอกว่าอะไรอะ
เข้ามาดูในบ้าน
น้องมิวนอกจากจะแบบโอ้โหทวิตเตอร์นี่ถล่มนะเขาเป็นบุคคลที่ทำให้หกฉากครับจานที่เล่นมาเอ่อเกือบปี
เราติดเทรนเอ่อ
ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
เราติดปกติเราก็ติดนะแต่เป็นพวกติดเทรนไฮไฟ
ติด ติดหนี้ติดสิน
แต่เอาติดนี้ติดสิน
อะไรเนี่ย
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ปกติ ก่อนที่น้องจะมาเนี่ยพอ คือน้องมิวเนี่ยเขามาเล่นหกฉากครับจาน
จริงดิ
เขาเล่นได้ไม่กี่ตอนนะ
เหรอฮะ
ติดเทรนทวิตซึ่งเมื่อก่อนนะต้องบอกว่าแม่เมื่อก่อนก่อนที่จะมีน้องมิวก็ติด
เออ
ติดอะไรครับ
ติดเทรนทวิตเหมือนกัน
ติดหนี้ติดสินมาเยอะพอสมควร
แผ่วแล้วเนี่ยแผ่ว
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่นางไม่ธรรมดานะเล่นละครเก่งการเรียนนี่ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ตอนนี้กำลังจะจบปริญญาเอกใช่ไหมครับ
กำลังเรียนแล้วกันครับยังไม่จบ
อ๋อกำลังเรียน
คุณรู้คุณไปรู้ได้ยังไง
อะไรนะ
คุณไปรู้ได้ยังไงข้อมูลนี้
อ่านในเน็ตอ่านในเน็ต
อันนี้
คุณแม่บอกว่าเป็นห้องของน้องมิว ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
วันนี้ก็จะมีการ์ตูนมีอะไรอ่ะมีกีตาร์มีเปียโน
นี่นี่นี่อันนั้นไม่เท่าไหร่เจ๊
หมวก
หมวก
ใช่ใช่เป็นคนผมเป็นคนชอบใส่บินนี่
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ต้องออก
น้องมิวหยิบมาดูหน่อยขออนุญาต
อันนี้สะอันนี้ถือว่าสะสม
ตอนออกจากบ้าน
ไม่ใช่ธรรมดาดู
ไม่ได้สับ คือแฟนๆเขารู้ว่าเราใส่เยอะเขาก็เลยซื้อมาให้
เขาก็เลยซื้อให้
อันนี้อันนี้เป็นหมวกแล้วไม่เท่าไหร่อันนี้ก่อนออกจากบ้านนอกจากกินมังสวิรัติเรียบร้อยปุ๊บก็จะมีสวมหมวกวันไหนแบบว่าไม่ได้เซ็ตไม่ได้อะไรแล้วไปรอเซ็ตที่กองถ่ายใช่ไหม
หมวกหมวก ไม่ค่อยติด ก็จะใส่หมวก
ใช่ครับผม
อืมหอม
เออ จะมี
ปกติปกติเล่นเอ่อเครื่องดนตรีชนิดไหนแบบที่ถนัดที่สุดอะ
ถ้าช่วงนี้เล่นบ่อยจะเป็นกีตาร์ครับผมเพราะว่าเหมือนตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ทำเพลงอยู่ด้วยก็แบบต้องคิดเนื้อคิดตัวเมโลดี้คิดคอร์ด
อ๋อทำเพลงตอนนี้กำลังจะออกเพลง
ใช่ใช่จะปล่อยซิงเกิลสองอยู่ครับ
ซิงเกิลสองขอฟังซิงเกิลแรกสักฮุกหน่อยได้ไหม
เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยเปิดได้พบ คนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ
อันนี้ใหญ่สุดที่ของแฟนคลับซื้อให้ป่ะคะ
ใช่ใช่ครับซื้อให้อันนี้ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่ปล่อยซิงเกิลแรกมาครับผม
อืมตัวใหญ่มาก
เนี่ยดูสิเขาไปคุยแซบโชว์เขาก็ได้รูปใหญ่โตแล้วเขามารายการหล่อนอ่ะน้องได้อะไรเนี่ยน้องจะได้อะไร
เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจน้องมิวนะ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
น้องก็อาบน้ำจะออกจากบ้านแล้วไปกอดน้องน้องต้องอาบน้ำใหม่
ต้องอาบใหม่อีกอันนี้คืออะไรอะคะ
เออ
อ๋อนี่เป็นเป็นงานส่งจดหมายครับผมคือแฟนๆเนี่ยจะส่งจดหมายมาให้ผมใช่
โอ้โห พี่อ้วน
ไหน
นี่ครับผม
ไม่ได้ธรรมดานะจดหมายอะ
โอ้
เต็มเลย
ตอนแรกอะหยิบออกมาแล้วกะจะอ่านให้ให้คุณผู้ชมฟังแต่หยิบออกมาเป็นภาษาอังกฤษอะฉันจะอ่านยังไงเนี่ยฉันอ่านไม่ออก อันนี้เป็นเอ่อใบเสร็จรับเงิน
อ่า
ส่งปลายทาง เอาจริงๆด้วยใบเสร็จรับเงินจริงๆด้วย
เป็นจริงเป็นบินจริงๆ
เป็นบินจริงๆเออส่งบินมาให้ว่ะ
อ้าวเป็นบิน
ส่งไป
อันนี้ห้องนอนน้องมิวเหรอคะ
ไม่นี่เป็นห้องรับแขก
ห้องรับแขกจะมีเตียง ห้องรับแขกจะมีเตียงเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับน้องแป๊บนึง
ถ้าสมมติว่าถ้ามีแขกมาก็ให้เขานอนห้องนี้
อื
แบบเพื่อน
ส่วนใหญ่แขก
ม
อะไร
แขกก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนของเรา
ใช่ใช่
เดี๋ยวแขกที่จะได้มานอนเพื่อนเราเดี๋ยวแขกไม่เป็นเพื่อนเราได้เป็นแขกเป็นเพื่อนใคร
อาจจะเป็นเพื่อนคุณ
หล่อนก็ถามแปลกนี่ก็ซี
อาจจะเป็นเพื่อนคุณแม่อะไรอย่างนี้
นี่หล่อนก็เป็นพิธีกรซีซัวถามไปเรื่อย
อันนี้เสื้อผ้าส่วนใหญ่น้องมิวจะแต่งเป็นแบบไหนอะ
แล้วแต่งงานเลยครับผมถ้าไปงานแบบพวกอีเวนต์ก็จะเป็นแบบเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแล้วมีแจ็คเก็ตคลุม
อืมพี่อ้วนระวังเจอเกงในน้องนะคะ
ขาสั้น
อ๋ออันนั้นคือวัตถุประสงค์หลัก
เกงในเกงในจะอยู่บนห้องข้างบน
อันนี้ อ่ะถ้างั้นอยากดูข้างบนแล้วล่ะ
เอาข้างใน ไว้ใจแล้วและนอกจากหมวกที่เยอะแล้ว
อะไรอ่ะ
ถุงเท้าเขาเป็นคนที่มีถุงเท้าแบบว่าเยอะมาก
เออ
นี่คือทั้งหมดเลย
นี่คือใส่นี่คือยังไม่ใส่ใส่แล้ว
ถุงเท้าอย่างเดียว
น่าน่าจะยังไม่ใส่
น่าจะใส่แล้ว คุณแม่คือไม่เยอะไม่ไม่ห่างเลยนะคุณแม่คืออยู่ไม่ห่างกลัว
คุณแม่กลัวเราหรือ
กลัวเราขโมย
พอหอมปากหอมคอได้มาบุกบ้านตอนนี้
ค่ะ นี่นี่หมดแล้วเหรอยังไม่ได้ถามเลยว่าแบบเออส่วนตัวความลงความรักอะไรอย่างงี้
เรายังอุบเรื่องความลับความรักกันไว้ก่อน
จริงๆพูดเรื่องความรักไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ใช่แฟนคลับนะ เรานี่แหละรับไม่ได้รับไม่ได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปพร้อมเดินทางกันได้เลยไหมครับ
เดี๋ยวเราไปส่งน้องมิวถึงสตูดิโอต้องขอบคุณคุณแม่นะคะ
ต้องต้องขอบคุณคุณแม่ก่อน เราจะแบบอารมณ์กองเร็วๆนิดนึงขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะยินดียินดีต้อนรับเสมอนะคะ
ครับ ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย กิจวัตรสุดท้ายบ๊ายบายก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเราต้องบ๊ายบายกันไหมเนี่ย
บ๊ายบายนะครับ
ทำไมน้องดูเห่าพี่ปั๊กคนเดียวเลย
เหมือนไม่ชิน
อ๋อ เออไม่เอาสงสารน้อง
เออไม่สงสงสารน้อง
สงสารน้องหมาน้องสงสารน้องไม่สงสารเธอ
หรอ อ่ะเดี๋ยวไปส่งน้องมิว
พาไปส่งน้องมิวขึ้นรถ
เจอกันที่ Workpoint นะคะ
เจอกันครับ
ไอเรามันตัวสำรองคนหนึ่
เจอกันนะคะน้องมิว เดี๋ยวเราจะไปเจอนางที่ workpoint อยู่ดี
ไปรับที่นู่นแล้วมันไม่ปิดประตูให้น้องแล้วเขาอัตโนมัติ
อัตโนมัติเราอย่าอัตโนมือ ตอนนี้น้องมิวก็ถึง workpoint แล้วนะคะ ตะคริวกิน ขาชาป้าเดี๋ยวเราไปที่สตูสิบแปด
ครับ
เพื่อไปแต่งหน้าทำผมนี่มาบ่อยไหมเวทีทองมาบ่อยไหมหรือว่าครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเลยครับผม
ครั้งแรกส่วนใหญ่เขามาครั้งแรกแล้วก็ไม่มาอีกแล้ว แม่สวัสดีค่ะอันนี้เราก็จะมาหันไปเจอทางคุณฮะมารายการอะไรคะ
เวทีทองครับ
อ๋อเจอกัน
มาเล่นด้วยกัน
โอเคครับ จะเป็น สวัสดีค่ะ ปูจานนะคะ
อะไรคะเนี่ย
ตอนแรกนี่น้องน้องมิว นี่ถ้าสมมติพูดถึงแรป นี่ตัวพ่อ
นี่เลยวันก่อนผมแรปนี่ จะบอกว่าวิธีแรปง่ายมากเวลาคุณไปซื้อผัดไทยอ่ะคุณสั่งเลย เอาไข่ด้วยเขาก็จะเอาไข่เนี่ยแรปลงไป บนกระทะแล้วก็ห่อไว้นั่นแหละแรป
ขอบคุณนะคะวันนี้ก็หมดภารกิจแล้วสำหรับ ติดตามน้องมิว
ขอบคุณมากเลยครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องแต่งหน้าทำผมเดี๋ยวเราเจอกันที่เราไปส่งที่นู่นนะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีพี่แจ๊คแล้วน้องบุญและพี่แจ๊คนะคะพอดีหนุ่มมาส่งน้องมิวก็เลยแวะมาหาพี่แจ๊ค
เรตติ้งดีนะครั้งที่แล้วเรตติ้งดี
เรตติ้งดีก็เลยมาอีกล่าสุดเอาพี่ป๋องมา
มา
พันห้าห้าวันแล้วยังไม่ขึ้นเลยพี่เราไปแชร์ให้หนูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่นั่นเขานักแสดงแบบรอเงินบำนาญแล้ว นี่มึงเหมือนมึงเหมือนอาเพชรปินทองเลยทุกวันเลย
อ๋อนี่คือช่วงหนึ่งของล้วงลับ
ลอง search เพชรปินทอง
เหมือนใครนะ
อาเพชรปินทอง
โอ้โหโคตรเก่าเลย
ไอ้ ไอ้โอน ที่ปากหน้าหน้าเหมือนอาเพชรปินทองป่ะ
เหมือนเหมือน
อาเทียบอ่ะเทียบ
ไม่เหมือน
จับไม้แล้วหันข้างนี้จับทำเป็นท่าจับไม้แล้วหันข้างนี้หันข้างเออ แล้วยิ้มยิ้มท่าว่าเออ
ที่เขาบอกว่าคุณเนี่ยชอบขโมยเงินเมียนี่จริงหรือเปล่าคุณแจ๊ด
จริงครับ
ทำไมคุณทำอย่างนั้นอ่ะ
คนมันเลวไง
เออเอาแล้วเอาแล้วนี่ได้คอนเทนต์แล้วได้คอนเทนต์แล้ว
เลวตั้งแต่ต้นจนจบ
เออ
ถามทีนี้รักกันจริงใช่ไหมฮะ
ฮะ
รักกันจริง
อยากให้สัมภาษณ์อะไรมากตังตึงอะไรก็ไม่ได้
เออกูก็ไม่รู้เนี่ยรับเงินช่องไหนก็ไม่รู้
ฮะช่องดนตรีนะไกลไกล
ไกลไปคุณจะนั่ง บี ที เอส ไปเหรอพี่
โอเคเดี๋ยวให้นางเตรียมตัวเราไปรับเออเราไปส่งน้องมิว
แต่เพชรพินทองเหมือนจริง
เหมือนเหมือนเลย
เรียกตากล้องยังขำเลย เหมือน
ไม่เหมือน เดี๋ยวไปส่งน้องมิวเข้าสตู
เรียบร้อยครับ
วันอุ้ยวันนี้มีใครนะมีโฟกัสมีเอียงแล้วก็มีมิว ส่งน้องมิวเข้าสตูเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเวทีทอง ก็เป็นกำลังใจให้น้องมิวนะฮะอาจจะไม่ได้อยู่เชียร์น้องมิวจนถึงเอ่อตอนสุดท้ายก็ไม่เป็นไรพี่ถือว่าพี่ยังอยู่ในใจน้องมิวตลอดอ่ะเอาเป็นว่า ไปแล้ว อี พี หน้าจะเป็นใครต้องติดตามสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ